สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้แอดมินมีข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ ซึ่งวันนี้ทุกคนก็ไปร่วมงานฉลองความสำเร็จของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ซึ่งก็มี S นะครับ เป็นสปอนเซอร์หลักมอบเงินสนับสนุนให้กับวงการวอลเลย์บอล ทั้งวอลเลย์บอลในร่มและก็ชายหาดด้วยนะครับ ตัวเล็กเท่าไหร่ก็ดูตามรูปภาพเลยนะ สิ่งที่น่าประทับใจอีกหนึ่งอย่างก็คือ เราจะได้เห็นบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีห้อยเหรียญทองติดคอตลอดเวลาเลยนะ คือแบบโอ้โห กว่าจะได้มา ดุเดือดเข้มข้นเหลือเกิน ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากครับ
กลัวเขาไม่รู้ว่าได้เหรียญทองเหรอคะ
ก็เหรียญทองอะครับ
อีกหนึ่งโมเมนต์ที่แอดมินชอบมากก็เป็นโมเมนต์ที่แนนทัดดาวนึกแจ้ง โอ้โห วากแบบสะใจมาก feel ยุโรปมาเต็มเลย เวลาที่เจ้าตัวตบหรือว่าบล็อกได้แต้ม ไปฟังว่าแนนทัดดาวรู้สึกอย่างไรกับโมเมนต์ของตัวเอง
นั้นเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง
Feeling อะ
feeling ยังไง
feeling
ไหนบอก FC ดิ
มันพาไปอ่ะ
แล้วมันเป็นอย่าให้ดาวอะไรนะ
อย่าให้ดาวต้องร้ายนะ ร้ายแล้วก็เป็นแบบนั้นเลย
อยากให้ดาวต้องร้าย
อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์แอดมินคิดว่าเสื้อ3สีสีขาว สีแดงสีน้ำเงิน น่าจะเป็นเสื้อแข่งปีนี้นะ คิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับ อีกไม่นานก็จะมีการเปิดตัวเสื้อแข่งอย่างแน่นอน ตามรูปภาพเลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้นักกีฬาไทยเราก็เข้าแคมป์ฝึกซ้อมกันแล้วนะครับสำหรับการเตรียมความพร้อมสู่ VNL 2023 ยังไงก็รอเชียร์กันมันแน่นอนครับ นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะนำมาฝาก มีอีกก็จะนำมาเล่าอีกไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ